ป้านิกบอกว่าจะซื้ออะไรให้น้องนะ
คิมอน
แล้วมาหรือยัง
มาแล้ว
แล้วน้องรู้สึกยังไง
ดีใจ
มาเราลองมาแกะกันเลย แต่ว่าต้องทำยังไงก่อน
ขอบคุณค่ะ
ไหว้สวยๆ ขอบคุณใครคะ
ขอบคุณป้านิ
โอเค อ่ะ เรามาลองเปิดกันเลยนะ อ่ะ รีวิวหน่อยเร็วน้องกำลังทำอะไร
กล่องใหญ่จัง
<laughs> จ้า
ครับผม
ออกไหม <laughs> ค่อยๆค่อยๆอือหืออื้อหืออื้อหือมีอะไรบ้างดูสิ เราจะมาลุ้นกัน อะไรบ้าง อันแรกคือ
สับปะรดสตรอเบอรี่
อ่า อะไรอีก
พีช
อะไรอีก
ไม่รู้
อะโวคาโด
อะโวคาโดส้ม
ค่ะ
องุ่นอะไรอ่ะแอปเปิ้ล
อืม
ก็มะพร้าว
เออ น้องว่าน้องจะได้อะไร
อืมได้องุ่นแน่เลย
ได้องุ่นเหรอ มาลองดูกันเลย ติ๊กตอกติ๊กวี น้องได้อะไรอ่ะ
ก็แกะให้หน่อยนี่มีก้นด้วย
อ้าว คนน่ารักเนาะ น้องลองรีวิวสิว่าคิมมอนคืออะไรคะ
คิมมอนเหรอ
อืม
นี่มีก้นด้วยนะคะ
มันคืออะไร
ให้เรา
ไหนก้นอยู่ไหนให้ดูหน่อย อุ๊ย กล้องไม่ใหม่มัว
ก้น
<laughs> ก้นน้องอะเหรอ
ไม่ใช่ก้น
มีการ์ดด้วยใช่ไหม
มีแกด้วยเอาออกไม่ได้คะ ตาระวัง
เราจะมาลุ้นกันนะ แค่แนนน้อง ได้อะไร
ส้ม
อุ้ยหอม
โอ้ยโอ้มีกลิ่นด้วย มีเป็นกระเป๋า น่ายิ้ม
ไหนเอาให้ดูหน่อย โอ้ ชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบค่ะ อย่าลืมคำว่า
ส้ม
โอ้
ส้ม
ดูก้น
ก้น
ไหนดูการ์ดสิ โอ้
แล้วส้ม
ไหนอะ
อืมตรงตูดก็มี
น่ารัก
ก้น ก้นก็ส้ม เราของเจ้าหมอความ
งั้นขอบคุณป้านิกอีกรอบนึง
ขอบคุณค่ะวันนี้
น้องชอบมากๆค่ะ บอกป้านิกเร็ว
ชอบชอบมาก
น่ารักไหม
น่ารัก ไม่กินด้วย
ตุ๊กตา น่า นี่ไง
อืมตรงตูดก็มี นี่ก็ อันนี้ได้ยิ้ม ได้ยิ้มได้ยิ้ม อันนี้มันมีก้นเหมือนกัน
มีก้นทุกอันเลย อืม
ก้นก็มีกลิ่นกันนะ
อ้าวเหรอน้องไปดมก้นเหรอ ก้นเป็นไงกลิ่นเป็นไง
เหมือนเลือดส้มเหมือนกันเนาะ
อ้าวเหรอ
ลองกินดู
อืมหอม
หอมเหมือนกัน
จ้ะ <laughs> ชอบใช่ไหมล่ะ
มันมันใหญ่นิดเดียว
อืมอืมอย่างนี้
วันนี้จะเอาให้อีกไหม
<laughs> อันแรกก็ยังเล่นไม่ถึงวันเลย
เอาให้ เฮ้ยวันนี้บอกด้วยอ่ะ
ปานิกบอกตอนไหน
ไม่ใช่ เอาให้ด้วย ครับ
ไปให้ปานิกหน่อย
เห็นเตาหังพางีเห็นข้าลิต้าส่งได้เบ้า ใส่นะ นี่หายัง เห็นเตาหังเอาให้ ขาตั้มขาแตก ขอบคุณนะคะให้ด้วยนะ ติดตามมาให้ด้วย
ต้มตะไคร้เลยทีนี้กินต้มยำ
บาย